ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงสุดท้ายค่ะ ประเทศจีนนะคะถือว่าเป็นมิตรประเทศที่ดีกับเกาหลีเหนือค่ะ แล้วก็เป็น
อืมครับ
หนึ่งในประเทศที่ดำเนินความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอดเลย เพื่อเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้ค่ะประเทศจีนเขาก็มีการจัดเป็นนิทรรศการภาพถ่ายค่ะ
ครับ
ที่รวบรวมเอาเรื่องราวของวิถีชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ในชายแดน
อืม
รวมถึงความสวยงามของวิวทิวทัศน์ในแถบนั้น
ครับ
มาจัดเป็นงานอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ
ใช่ครับนิทรรศการนี้ก็ได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับชาวจีนก็หลั่งไหลไปดูขณะที่ชาวเกาหลีเหนือเนี่ยก็เดินทางข้ามพรมแดนมาชมนิทรรศการนี้เยอะแยะเช่นกันนะครับไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ นิทรรศการภาพถ่ายเชื่อมสัมพันธ์2แผ่นดินจีนและเกาหลีเหนือ จัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะที่ศูนย์จัดแสดงนิทรรศการ กัวเหมินวันในเมืองตันตงมณฑลเหลียวหนิงของประเทศจีนค่ะ โดยรวบรวมเอารูปถ่ายกว่า 500 ภาพค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณสองฝั่งแม่น้ำที่กั้นแบ่งพรมแดนของประเทศ ให้ประชาชนที่มาร่วมงานได้ชื่นชมกันค่ะ
ครับซึ่งพื้นที่บริเวณฝั่งแม่น้ำยาลี่นะครับในภาษาจีนหรือว่าอัมนอกในภาษาเกาหลีขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยงามของภูมิประเทศแล้วก็ทัศนียภาพที่เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลซึ่งผู้จัดงานเนี่ยต้องการให้ภาพถ่ายแต่ละใบเป็นเหมือนสื่อกลางในการเชิญชวนประชาชนจากทั้งสองประเทศนะครับให้เดินทางไปมาหาสู่ระหว่างกันเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นแล้วก็กระชับสัมพันธไมตรีครับ
ค่ะทางนี้ค่ะจีนแล้วก็เกาหลีเหนือนะคะก็เพิ่งจะบรรลุข้อตกลงและความร่วมมือในการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจ โดยในเดือนตุลาคมปี 2011 ค่ะได้ดำเนินการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำยาหลีแห่งใหม่ค่ะซึ่งมีความยาวเนี่ยถึง 10 กิโลเมตรเลย โดยที่เขาบอกว่าสะพานแห่งนี้นะคะสามารถรองรับยานพาหนะได้ถึง 20,000 คันต่อวันค่ะ
ครับนอกจากนี้ยังมีการสร้างอาคารสำนักงานโรงแรมและก็ศูนย์การค้าที่ใช้เงินลงทุนเนี่ยสูงถึง 10,000 ล้านบาทซึ่งมีกำหนดเปิดอย่างเป็นทางการในปีหน้านี้โดยทางการท้องถิ่นของเมืองตันตงคาดว่าการค้าการลงทุนแล้วก็การแลกเปลี่ยนภายในเขตเศรษฐกิจแห่งนี้นะครับจะมีมูลค่าสูงถึง60%ของมูลค่าการค้าขายทั้งหมดระหว่างจีนกับเกาหลีเหนือเลยทีเดียวครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจที่สำคัญเลยแต่เห็นมีการกระชับสัมพันธไมตรีแบบนี้แล้วก็รู้สึกดีนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ ครับ
ประเทศจีนเนี่ยต้องบอกว่ามีอิทธิพลต่อประเทศอื่นๆในเอเชียอย่างมากเลยค่ะ
ใช่ครับโอ้แต่เมื่อกี้เห็นภาพที่เขาเอามาแสดงนี่บ้านเมืองในแถบนั้นเจริญกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับเพราะว่าภาพของเกาหลีเหนือในความรู้สึกของเราเนี่ยก็จะ
ใช่ค่ะ
จะไม่ค่อยเจริญสักเท่าไหร่แต่
ใช่ดูเงียบๆเป็นชนบทแบบนั้นนะคะ
ใช่ครับแต่เห็นเมื่อกี้เห็นนี่มีตึกรามบ้านช่องสูงๆเยอะแยะเลย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ
ไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะไปร่วมเทศกาลอาหารกันบ้างนะคะที่ประเทศโบลิเวียต้องบอกก่อนว่าอาหารพื้นเมืองของที่นู่นเนี่ยมีความหลากหลายมากๆเลยและประชาชนในประเทศของเขาเองบางคนนะคะยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทานอาหารของทุกภาคพื้นเลยค่ะ
อืมครับผม ครับดังนั้นงานนี้ก็เลยเป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้สามารถลิ้มลองอาหารขึ้นชื่อหรือว่าอาหารพื้นเมืองเนี่ยจาก
อือหือ
ทั่วประเทศเลยเพราะว่าของทุกอย่างมารวมอยู่ในงานนี้หมดแล้วนะครับไปชมกันเลยครับ
ค่ะ อือหือ นี่คือบรรยากาศเทศกาลอาหารที่ชื่อว่าแทมโบค่ะในกรุงลาปัสของโบลิเวียที่เขาจะจัดติดต่อกันมานะคะจนถึงปลายสัปดาห์นี้เพื่อเผยแพร่อาหารพื้นเมืองในท้องถิ่นต่างๆให้ผู้คนในเมืองใหญ่ได้รู้จักแล้วก็ได้มีโอกาสที่ลิ้มลองเป็นครั้งแรกค่ะโดยทางผู้จัดก็ได้รับความร่วมมือจากร้านค้าท้องถิ่นกว่า150แห่งค่ะ
ครับเทศกาลนี้ได้แบบอย่างมาจากเทศกาลอาหารในประเทศเปรูที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกแต่แทนที่จะเชิญพ่อครัวชื่อดังนะครับเพื่อเจาะกลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับเน้นไปที่ประชาชนภายในเมืองนั่นเองนะครับรวมถึงคนรากหญ้าให้เข้าถึงอาหารประเภทต่างๆเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะซึ่งนอกจากอาหารที่เป็นเมนูปกติแล้วค่ะก็ยังมีเมนูแปลกๆหรือว่าเมนูเปิดพิสดารจากท้องถิ่นต่างๆด้วยซึ่งเมนูที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษค่ะเห็นจะเป็นเมนูสัตว์เลื้อยคลานจำพวกตุ๊กแกค่ะที่คนพื้นเมืองเนี่ยเขาเชื่อว่ามีคุณค่าทางสารอาหารมากกว่าเนื้อสัตว์ต่างๆที่เราคุ้นเคยกันอีกค่ะ
อืม หนึ่งในผู้ร่วมงานเนี่ยบอกว่าเขาทดลองรับประทานเนื้อตุ๊กแกเพราะว่าไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็รู้สึกว่ารสชาติเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับเนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆขณะที่คนส่วนใหญ่ยังคงเลือกรับประทานอาหารที่ตัวเองคุ้นเคยนะครับเช่นมันฝรั่งแล้วก็ข้าวโพดซึ่งแต่ละพื้นที่ก็มีวิธีการปรุงที่แตกต่างกันออกไปด้วยครับ
อืม ค่ะด้านนักวิจารณ์อาหารชาวโบลิเวียค่ะเขาก็เชื่อนะคะว่าอาหารจากแถบลาตินอเมริกาแบบนี้แหละจะสามารถเป็นที่นิยมไปทั่วโลกได้เนื่องจากว่ามีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะอีกทั้งยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยทั้งนี้จะต้องเริ่มจากชาวโบลิเวียที่จะต้องภาคภูมิใจในอาหารท้องถิ่นซะก่อนถึงจะเผยแพร่ได้อย่างเต็มที่ค่ะ
อืมครับ ครับ อื้อฮือน่าทานจริงๆนะครับเมื่อกี้เห็นหมูหันแนวตั้งด้วยก็แปลกดีเหมือนกันนะครับแทนที่จะย่างแบบแนวนอนในบ้านเราเขาย่างแบบแนวตั้งเสียงั้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะก็อาหารประจำแต่ละท้องถิ่นเขานะคะแต่พูดถึงเทศกาลอาหารแบบนี้ไม่ว่าจัดที่ไหนคนก็เยอะอย่างงานนี้ค่ะเขาคาดกันว่าตลอด5วันจะมีคนมาร่วมงานร่วมแสนคนเลยค่ะ
นะครับ อืม ครับ อืมใช่ครับ โอ้ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับเอาละครับปิดท้ายวันนี้นะครับเราจะไปชมบรรยากาศพิธีวิวาห์ของคู่รักชาวปารากวัยนะครับคู่รักคู่นี้ศึกษาดูใจแล้วก็อยู่กินกันมา
ค่ะ อืม
80 ปีเต็มๆนะครับฝ่ายเจ้าบ่าวนี้อายุ
ค่ะ
103 ปีเจ้าสาวนี่ก็วัยไล่เลี่ยกันนะครับ 99 ปีทั้งคู่เนี่ยบอกว่าอยู่กินกันมา
อืม ค่ะ
80 ปีแล้วแต่งงานกันเถอะเป็นพิธีเนื่องจากว่าลูกหลานเหลนโหลนซึ่งมีรวมกันเนี่ย100
อืม อือฮึ
กว่าคนอยากจะเห็น
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เสาหลักของบ้านเนี่ยแต่งงานเป็นหลักเป็นฐานกันสักทีหนึ่งจะได้หมดห่วงว่างั้น
อืม ค่ะ
ครับผม
ไปชมบรรยากาศงานแต่งงานครั้งนี้กันเลยค่ะและนี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
14 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะมีรีรันช่วงกลางคืนนะคะ 23 นาฬิกา 40 นาทีหรือว่าจะรับชมย้อนหลังก็ได้ค่ะในเว็บไซต์ YouTube search คำว่าเกาะกระแสโลก Media News หรือว่าจะเข้าไปใน Facebook ของเราค่ะเกาะกระแสโลก Media News Channel รับชมย้อนหลังได้แล้วก็ร่วมพูดคุยกับรายการได้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตามพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ